สวัสดีครับผมนะครับ สุขยามเย็นนะครับผม นะครับ อันนี้ช่องลุงเทนเล่นกินเที่ยวนะครับ วันนี้พามาชมนาแล้วก็ มาหาจัดแนวกินกันแบบธรรมชาติแบบบ้านๆกันนะครับผม ครับผมวันนี้ได้เมนูเป็นเนื้อแดดเดียวย่างนะครับ ผม ย่างกันแบบบ้านๆกันเลยนะครับ ผมนะครับ อ่าครับผมอันนี้ก็จะย่างกันแบบ บ้านๆเลยนะครับ ก็ที่ย่างมันจะมีอันนี้จะเป็นไม้ เอามาลองก่อนครับเพราะว่าแผงไม่ค่อยได้ใช้นานที่เมื่อนาก็มันมีสนิมก็เลยเอาไม้มาลองกันสนิมครับก็กำลังเดือดแล้วครับ ก็หอมมากเลยครับพอจะทานได้แล้วนะครับ ผม ครับก็วันนี้มีหลายเมนูครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งครับ อันนี้เป็นโปรตีนครับเมนูเด็ดกันเลยครับผม อ่าโปรตีนนะครับ ผมอันนี้นะฮะโอ้เขาเรียกว่า นึ่งมายุ่ยกันเลยแล้วครับ ผมก็มีน้ำจิ้มนะครับจิ้มเจียวธรรมดาพริกผงธรรมดานะครับ ผมมีผักแอมบ้าง ถั่วนี่ก็ถั่วปีถั่วดินของเรานี่แหละครับเนาะปลูกแถวไร่แถวนานี่แหละครับ ครับผม ครับผมก็นะครับบรรยากาศ ไร่นาครับผมนะครับ วันนี้มาชมไร่นากันยามแลงนะครับเนาะแล้วเรามาจัดกันด้วยครับผม อ่ามาจวดจัดกันนะครับ ผมแบบบ้านๆนะครับ ครับอ่ะสุกยาสุกยามเย็นแล้วครับเนาะเย็นแล้วครับเลิกเวลาแล้วก็มาจัดกันเลยนะครับ ผม นะครับขออนุญาตดื่มน้ำหน่อยนะครับ อือหือ ชุ่มคอครับชุ่มคอ นะครับเนาะครับอันนี้จัดเนื้อนะครับ ผม เนื้อย่างนะครับแดดเดียวเลยครับเนาะหอมมากเลยนะครับ เจ้านี้ ร้อนๆเลยครับ อือหือ ร้อนๆเลยครับอือหือครับ จำจริงครับอือหือ อืม ถั่วก็กรอบน่าดูเลยนะครับผม อืม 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 อร่อยครับ อืม อืม ครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาลองโปรตีนกันบ้างนะครับ หั่นแล้วนะครับ ผม นะครับ ผมหั่นแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองชิมกันครับ ผมชิมกันแบบบ้านๆนะครับเนาะ ครับนะครับโปรตีนนะครับ ผม นะครับ รู้สึกว่าจะเหนียวเขาเรียกว่ามันก็จะ โอ้เป็นจะหอมเป็นจะแซ่บนะครับ ผม เราจัดกันเลยนะครับ ผมนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยนะครับ ผมเดี๋ยวขอเสิร์ฟสักหน่อยนะครับ อ่ามัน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 นะครับ ผม อืมอันนี้ นะครับ ผมโปรตีนนะครับอืม อืม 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 อร่อยมากเลย อืม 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 โอ้มันมันนะครับมันนะครับอืม อืม อือหือ อืม อื้อหือ มันมากเลยครับเนี่ยเป็นมันมะพร้าวกันเลยนะครับอืม นะครับ อืม อืม โอ้อร่อยครับอร่อยมากเลย อืม ส่วนนี้ก็ปลูกไว้แถวข้างนานี่นะครับ อืม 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 ถ่ายกันแบบเรียวๆกันเลยนะครับ อืม จิ้มเลยครับเนี่ยอืม อืม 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 แซ่บมากแซ่บมาก บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาครับผม อืม ครับข้าวปลาดีครับฝนฟ้าดีก็มีความสุขครับผมทำอะไรก็จะมีความสุขนะครับอืม อืม เตาก็อย่างนี้นะครับผม ครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมขอให้ นะครับมีความสุขนะครับกับการกินการทำงานนะครับผมขอบคุณนะครับผม